สวัสดีค่ะนี่ก็ประชาสัมพันธ์นะคะขอบคุณกำลังใจ
ไปอยู่ด้านหน้า
จะทำนะคะ
พี่นั่ง
ผมทำหนังสือเดินทางโดย45 นาทีค่ะ
เชิญหมายเลข A
เป็นแต่เรื่องที่ดีๆนะคะทำงานได้รวดเร็ว
0059 ที่ช่อง 4 ค่ะ
บริการดีมากนะคะ
พี่เจมส์เราไปเสร็จก็ได้เวิร์กหน่อย
การทำหนังสือเดินทางนะคะ
เราไปเสร็จก็ได้ รายการ QR มันขึ้นไปเสร็จเองไม่เป็นไร
ไปเสร็จ รายการนี้
ที่เป็นที่ผมไม่ได้จ่ายตอนนี้นะ1,040 บาท
หาชื่ออะไรชื่อใคร
สามคนเลย อีกที่คนหนึ่งอยู่นี่มันจะมีใบเสร็จสองใบที่ปริ้นมาแล้วที่ผมเขียนไว้ว่าเราต้อง ของคุณหน่อยนะครับ 1,040 บาท
ค่ะ